คลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายถึงการใช้ Pan Mode ในหน้าต่าง Canvas การใช้ Pan Mode ก็เพื่อเป็นการปรับมุมมองของสื่อต่างๆที่อยู่ในหน้าต่าง Canvas ให้ได้มุมมองที่ดีขึ้น การจะใช้ Pan Mode ให้คลิกไปที่ปุ่มมือตรงนี้ เมื่อเข้าสู่ Pan Mode เนี่ย เคอร์เซอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นรูปมือ ใน Pan Mode นี้จะไม่สามารถตัดต่อวิดีโอที่อยู่ในหน้าต่าง Canvas ได้ แต่เราจะใช้การเลื่อนโดยการคลิกแล้วก็ลากสื่อต่างๆ ไปยังจุดที่ต้องการ เพื่อให้ได้มุมมองที่ดีขึ้น หรือเราอาจจะใช้ลูกกลิ้งบนเมาส์เพื่อขยายภาพก็ได้ หมุนไปหมุนมาก็จะเป็นการ zoom in zoom out หรือว่าขยายเข้าขยายออก เมื่อต้องการจะกลับไปสู่โหมดปกติ เราก็คลิกไปที่ไอคอน Pan Mode อีกครั้ง ก็จะกลับมาสู่โหมดปกติ เคอร์เซอร์หรือว่าลูกศรนั้นก็จะกลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม ในกรณีที่เราอยู่ใน Pan Mode หากต้องการจะให้กลับมาเหมือนเดิม เช่นเราอาจจะปรับสื่อหรือว่าคลิปวิดีโอได้มุมมองอย่างนี้ เมื่อต้องการกลับไปที่เดิม เราก็คลิกไปที่ Canvas Zoom แล้วก็เลือกไปที่ Shrink to Fit มันก็จะกลับมาเหมือนเดิม